สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ คลิปนี้เป็นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เราจะมาพยากรณ์กันนะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสี่ดวงตามนี้ แต่เราไม่ได้มาพยากรณ์ดาวย้ายนะครับ เราพยากรณ์ไปแล้วนะ ใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังคลิปที่แล้วดาวย้าย แต่คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ด้านของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ ทั้งหมด ห้า เรื่องนะครับ เจาะลึกกันเลยเรามาดูกันนะครับ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนาสิงห์อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ มีดาวอาทิตย์มากุมราศีเกิดและลัคนากำเนิดในเดือนนี้ด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อน คือดาวอาทิตย์นี่แหละนะครับ ที่มาเกาะกลุ่มเป็นเกษตรในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกเจ็ด ดาวประจำตัวจะโคจรย้ายราศีทุกครั้งทุกเดือนนะครับ กลางเดือน โดยประมาณ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งความเที่ยงตรงและเที่ยง หมายถึงประจำสม่ำเสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาทิตย์เนี่ยก็จะมาทุกกลางเดือนนะครับ แต่วันที่อาจจะเหลื่อมกันบ้าง เพราะว่าอันโตนาทีของ คือไม่ต้องรู้หรอก แต่เอาเป็นว่าอันโตนาทีของ ราศีแต่ละราศีมันไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลามันจึงคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้อาทิตย์เนี่ยมาเป็นเกษตรในเรือนสิงห์วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกเจ็ด เป็นต้นไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเนี้ย ก็หมายถึงความเข้มแข็งในตัวตน แต่อาทิตย์เป็นเกษตรร้อนร้อนแรงครับ เพราะว่า มันจะทำให้เรามีอีโก้เยอะมากในเดือนนี้ เป็นเดือนที่เราแบบเชิดหน้าสิบองศา เป็นคนที่ อาจจะแบบ มีภาวะความเป็นผู้นำสูง มีความเด็ดขาด มีความ เอ่อเขาเรียกว่าทะเยอทะยานมาก ไฟมันเลย ครุกรุ่น เอ่อหรือไม่ก็ล้นออกมาประมาณนี้ครับ แล้วไม่พอนะ ในทุก ในประมาณสองปีครึ่งเนี่ยที่ดาวเสาร์มาอยู่ในราศีกุมเล็งไปที่ดาวอาทิตย์เนี่ยจะกระตุ้นให้ดาวอาทิตย์เนี่ยแรงกว่าปกติ เรียกว่าดาวธาตุไฟเล็งกัน เป็นดาวบาปเคราะห์เล็งกันเป็นเสียไม่ใช่ดี แต่ถ้าดาวอาทิตย์กุมกับดาวเสาร์ยังได้คู่ธาตุไฟนะครับ แต่อาทิตย์เล็งกับเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ให้เป็นผลเสียไม่ใช่ผลดี มันคือความร้อนอกร้อนใจทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ คือหมายถึงความเป๊ะความเที่ยงตรงของคุณนั่นแหละครับ ทุกอย่างมันบิดพลิ้วไม่ได้ ทุกอย่างมันก็เลยเอามาเป็นอารมณ์ เพราะธาตุไฟมันคือความผันผวน ถูกไหมครับ ไอ้หมายถึงว่าดูตามธาตุของทางเขาเรียกว่า element นะครับ ในทาง วัตถุธาตุอ่ะมันคือความเคลื่อนไหวถูกไหมครับความเคลื่อนไหวมันหมายถึงความขึ้นขึ้นลงลงความไม่แน่นอน มีธาตุไฟกับธาตุลมเรียกว่าบาปธาตุมันคือความไม่แน่นอนไม่เสถียรดังนั้นเนี่ยจึงทำให้อารมณ์ของคนสิงห์เนี่ยแปรปรวนด้วยก็ไป พอไปเสร็จปุ๊บเห็นอะไรไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะมีการตำหนิติเตียนหรือ เอ่ออาจจะมีการดูถูกอันนี้สำหรับบางคน ไม่ใช่ทุกคนนะครับหมายถึงว่าบางคนอุ๊ยขอโทษ ขอโทษครับคืออย่างนี้ ที่ที่พูดเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนนะแต่หมายความว่า คนบางคนเนี่ยคือเราต้องไปดูพื้นดวงมันจะมันจะ ปรากฏในดวงชะตาหรือเรียกว่ามันฟ้องนะครับมันฟ้องคือเราอ่ะจะพูดอะไรก็ได้เพราะเราโกหกได้แต่ดวงชะตาดวงดาวไม่เคยโกหกเรานักพยากรณ์อ่านรู้ได้เลยครับว่าตามจริงเธอโกหกหรือเปล่าอะไรเงี้ยในดวงชะตามันบอกนะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยรู้ได้จากดวงชะตาแต่เราไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้เปิดนะครับดังนั้นเนี่ยแค่ว่า ประมาณประมาณว่าประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคจบแค่นี้ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำเป็นสิ่งดีๆที่เกิดความเข้มแข็งในดวงชะตาได้ดีครับแต่ร้อนอกร้อนใจทำอะไรไม่ได้ดังใจ เห็นอะไรก็ไม่ได้ดังใจไปหมดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ากลุ่มกับดาวศุกร์ด้วยในช่วงแรกกันนะครับ นี่เนี่ยสองสิงหาไปถึงยี่สิบหกสิงหาเนี่ยกลุ่มกันมันก็เลยไม่ได้ดังใจนะครับ เจออะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมดอะไรประมาณนี้ครับจนกว่าดาวเสาร์จะออกคือพฤษภาคมปีหน้านะครับ มันก็จะดีขึ้นนะช่วงนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับรอบที่แล้วรอบนี้รอบ อ่าประมาณสามรอบนะครับที่เราจะต้องเจอสิ่งเหล่านี้ในแต่ละปีนะครับโอเคต่อไปเรื่องของการงานครับการงานมาเริ่มต้นกันเลยที่ดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยมากลุ่มหลัก หรือราศีเกิด สองสิงหาถึงยี่สิบหกสิงหานะครับ ดาวศุกร์เล็งกับเสาร์ผิดหวังไม่ ไม่ได้สมหวังดังนั้นจึงหมายความว่า ร้อนอกร้อนใจไม่ได้สมหวังไม่ได้สิ่งที่คาดหวังแต่ตัวเองเป๊ะไงเป๊ะแล้วไม่ได้คาดหวังมันเป็นยังไงคุณรู้ไหมเออมันก็เหมือนกับ เพราะมันมันเหมือนกับสติแต่สติแตกอะประมาณนั้นอะว่าแบบ เห็นอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจไปหมดทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องทำอะไรมันก็ คือมัน มันเฟลอะพูดง่ายๆมันเฟลเออความรู้สึกมันคือเฟล มันคือแบบ อาจจะห่อเหี่ยวอาจจะแบบหมด หมดกำลังใจหมด passion อะไรประมาณนี้มันอาจจะเกิดสิ่งเหล่านี้ตามมาได้หรือบางคนก็เป็นอีกขั้วหนึ่งเลยก็อาจหมายถึงว่าโวยวายไปใหญ่เลยเพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจไงแต่มันมีความเป๊ะอ่ะเออก็คิดดูว่าคนเป๊ะแต่ไม่ได้ดั่งใจมันเป็นยังไงก็เหมือนกับคนอยากได้แล้วไม่ได้ดั่งใจก็เหมือนเด็กนะครับที่โวยวายใหญ่เลยว่าแบบจะเอาจะเอาลองซื้อจะเอาของเล่นอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นน่ะให้เราเปรียบเทียบง่ายๆนะครับแล้วมันก็โวยวายแบบนั้นน่ะนั่นแหละเป็นลักษณะนั้น ทีนี้แต่ละคนไม่เท่ากันเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับให้ให้ให้สังเกตประมาณนั้น ทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ยกัมมตนุเนี่ยมันหมายถึงความรับผิดชอบต้องมาเต็มแต่มันไม่ได้ดั่งใจมันทำอะไรไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันอึดอัดขัดข้องหมองใจขุ่นใจอยู่ในเนี่ยมันมันเป็นไปหมดอะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามัน เอาไงดีอะมันแปลว่า fail อะพูดง่ายๆมัน fail เข้าใจป่ะครับมัน fail ไปหมดมัน คือแทนที่จะมี passion มากกลายเป็น energy drop เพราะว่า มันมันทำอะไรความคาดหวังมันไม่ได้ดั่งใจทั้งหมดเลยอ่ะมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดทั้งหมดเลยอ่ะอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจปะเออนั่นแหละ ทีนี้ อาลิมันก็เยอะแยะมันเล็งมาไงเออแล้วปัญหามันก็ลุมล้อมแล้วอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่คือจะทำอะไรก็ติดขัดจะทำอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจทำอะไรมันก็อะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับเข้าใจไหมคือ อืมสารพัดเรื่องอ่ะพูดง่ายๆประมาณนั้น แต่ว่าไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ดีทั้งหมดหรอกเดี๋ยวลองฟังดูก่อนเนาะต่อไป เอ่อ การงานการเงินนะครับการเงินเนี่ยเป็นดาวพุธดาวพุธตก วินาศนะครับยังอยู่ที่วินาศเหมือนเดิมก็หมายถึงระวังจะเสียเงินก้อนใหญ่ด้วยความที่ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องใช้แต่เงินไงครับใช้เงินปิดปัญหาใช้เงินแก้ปัญหาใช้อุดรอยรั่วคืออาทิตย์กับศุกร์มันเป็น ศุกร์หมายถึงการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ดาวศุกร์เป็นกาลกินีถูกไหมครับมันสอนให้เรารู้ว่าว่ารู้ไว้ว่า อาทิตย์กับศุกร์เป็นของคู่กันแต่ก็เป็นกาลกินีกันหมายความว่า คนมีอำนาจย่อมแสวงหาเงินทอง แต่ คนที่มีอำนาจในมือก็ต้องใช้เงินเปลืองเพราะว่าต้องเอาไปแก้ไขสถานการณ์ต่างๆเพราะเสียหน้าไม่ได้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าเอาเงินอุดรอยรั่วทั้งหมดมันก็เลยต้องใช้เงินเยอะดังนั้นมันก็คือใช้เงินเปลืองหรือ เงินอาจจะล่อยหลออาจจะหมดได้ง่ายอาจจะจนเพราะว่า หน้าตาตัวเองก็ได้อันนี้คือข้อเสียระวังมันเป็นกาลกินีกันด้วยนะครับอันนี้คือโหราศาสตร์มันสอนไว้แบบนี้ต้องระวังนะครับมันเป็นคู่กาลกินีกันต่อไปเรื่องของ ความรักความรักเป็นดาวราหูตกมรณะอีกอืม ปัตตนิมรณะนะครับก็หมายถึงว่าอาจจะมีการพลัดพรากห่างไกล ก็ได้จะหมายถึงการที่คู่อาจจะมีการเจ็บป่วยในบางกรณีนะครับไม่ได้หมายถึงทุกคนแต่หมายถึงว่าระวังจะต้องมีการเจ็บป่วยเราต้องไปดูแลอย่างเงี้ยครับ หรือจะเป็นลักษณะของปัตติมรณะก็คืออาจจะมีความเสียหายหมายถึงอาจจะมีการงอนกันทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้ถามว่าเลิกไหม ไม่แน่ ดาวจันทร์โคจรไวมากเลยกรกฎเนี่ยนะครับคือดาวจันทร์จันทร์เนี่ยมันโคจรเร็วมากดังนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยให้ผลที่รุนแรงคนราศีสิงห์ไม่ได้เลิกง่ายหรอกครับเพราะเห็นแก่หน้าตา ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์เนี่ยเห็นแก่หน้าตาจึงไม่ไม่คือหมายถึงว่าทน ความรักมันพังยังไงก็ทนอยู่อย่างนั้นอะไม่ยอมเลิกเพราะถ้าเลิกปุ๊บเป็นขี้ปากชาวบ้านฉันก็เลยไม่ยอมเพราะว่า กลัวกลัวเป็นขี้ปากชาวบ้านก็เลยจะไม่เลิกก็เลยกลายเป็นว่าก็ให้มันคาราคาซังอยู่อย่างนั้นนะอะไรแบบนี้ครับเพราะด้วยความมีอีโก้มากอืม ก็อาจจะเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่หมายความว่าจนกว่าคุณจะไปเจอคนที่ถูกใจมากๆจนอยากแต่งงานอ่ะคุณอาจจะต้องสละอันเก่าแล้วไปอันใหม่อันนี้ก็เป็นไปได้แต่หมายความว่าส่วนใหญ่ ความ มีศักดิ์ศรีของเรามันค้ำคอเราเชิดหน้าสิบองศาเราจะเอาหน้าลงมาไม่ได้ ขึ้นหลังเสือแล้วมันก็ต้องขึ้นอย่างที่สุดอย่างเงี้ยครับมันก็เลยลงไม่ได้ไงมันก็เลยต้องเป็นแบบนั้นอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ต่อไป โอ้ยกลัวโดนทัวร์ลง คือมันไม่ค่อยดีเลยอะราศีสิงห์เดือนนี้นะครับเดือนเดือนเกิดเนี่ยนะครับอ่ะต่อไปเรื่องของการงานการเงินความรักแต่ผมไม่กลัวหรอกเพราะว่าพูดตามความจริงพูดตามสิ่งที่เห็นพูดไปตาม feeling ที่เราพยากรณ์ รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ในเมื่อก็พูดตามความจริงและอีกอย่างหนึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะอ่ะการงานการเงินความรักสุขภาพ สุขภาพก็คือดาว พฤหัสตกเรือนกัมมะโอเคก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ระวังเรื่องเรื่องของการทำงาน เข้มงวดเกินไปขมักเขม้นเกินไปอาจจะตรึงเครียดมากเกินไปทำให้ มีลักษณะของการที่ป่วยในลักษณะของพวก เขาเรียกอะไรความเครียดอะไรแบบนี้ครับเออความเครียดสะสมความเครียดไมเกรนอะไรใดๆจะเกิดขึ้นก็ระมัดระวังนะครับ ต่อไปเรื่องของแต่ไม่ได้เรื่องใหญ่โตเรื่องสุขภาพไม่ได้เรื่องใหญ่โตแค่พบแพทย์ก็ดีขึ้นละนะครับ ใช้ชีวิตปกติได้ต่อไปเรื่องของโชคลาภบ้างโชคลาภเป็นยังไง ดาวพุธตกวินาศ อืม ลาภวินาศก็ได้ดีจากต่างถิ่นต่างประเทศ ต่างชาติออนไลน์เบื้องหลัง นะครับ นอกนั้นถ้าเผื่อทำงานออฟฟิศไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นพวกเบื้องหลังจะดีหมดนะครับอย่างที่พูดมาเมื่อกี้ดีหมดต่างชาติต่างถิ่นเนี่ยดีหมดนะครับใครทำอาชีพพวกนี้ก็คือรอดก็ยังถือว่ามีมีดีอยู่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งถ้าทำงานประจำก็คือเสียเพราะว่าคุณไม่มีการเคลื่อนที่นะครับอังคารเป็นธาตุลมต้องเคลื่อนที่อยู่ในราศีมิถุนธาตุลมเคลื่อนที่ใครเคลื่อนที่ก็จะรอดใครทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังก็จะรอดแต่ใครทำงานนั่งอยู่กับที่ หรือต้องทำเบื้องหน้าอันนี้ไม่ดีครับเสียแน่นอนเนาะแล้วมีดาวเกตเล็งเนี่ยวุ่นวายจุกจิก เดือนนี้ค่อนข้างแนวจุกจิกแต่อย่าลืมนะทุกอย่างใครฟังมาถึงตรงนี้บ้างก็ไม่รู้คือมันเป็นแค่รายเดือนอย่าคิดมากเดี๋ยวผ่านเดี๋ยวเดือนเดียวมันก็ผ่านไปเนาะประมาณนี้ครับ ก็อยากจะบอกว่า อืมทนไปให้มันผ่านไปในเดือนนี้เดี๋ยวเดือนหน้าก็เอาใหม่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เราบังคับไม่ได้หรอกว่าเดือนนี้จะดีหรือเดือนนี้จะร้าย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยก็คือการกระทำด้วย กรรมคือการกระทำ เราไม่ทำผลย่อมไม่เกิดแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราลงมือทำปุ๊บกรรมมันเกิดขึ้นทันทีจริงไหมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องโทษใครโทษตัวเองเพราะเราเป็นคนเลือกที่จะทำมันเอง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสำคัญนะครับเป็นสิ่งที่เหนือดวงชะตาถ้าคุณคิดว่าดวงชะตามันร้าย มันยังไม่เท่าการกระทำของคุณเพราะว่าการกระทำมันแก้ได้แต่ถ้าการกระทำของคุณมันร้ายยิ่งกว่าดวง นั่นแหละครับคือคุณต้องรับต้องชดใช้กรรมแล้วคุณต้องเจอวิบากกรรมแน่ๆนะครับ อยากให้โฟกัสที่กรรมมากกว่าโหราศาสตร์โหราศาสตร์เป็นแค่เครื่องมือทำอะไรคุณไม่ได้หรอกครับแต่สิ่งที่จะทำคุณได้คือกรรมที่คุณทำความคิดการกระทำสำคัญที่สุดครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ